สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าช่องครอบครัวตัวต่อวันนี้ก็อยู่กับผม ต่อตั้มอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาอัปเดท บอนนาของผมนะครับเป็นไม้เจนสองนะครับเป็นไม้วางข้อ จาก ต้นแม่พยัคฆ์อรุณนะครับทุกคน ก่อนอื่นที่ผมจะให้ดูต้นบอนก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนด้วยนะครับที่ผมไม่ได้อัปเดต ที่ อัปเดท บอนนา หรือว่าทำคลิปลงช่องนะครับเพราะช่วงนี้ผม ทำอะไรเพื่อทุกคนที่ใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ ผมกำลังจะทำคาเฟ่ นาบอนนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำจำนวน บอนนาไทย ด่างไว้ ตอนนี้ก็น่าจะได้เป็นสักสิบสักสิบต้นน่าจะได้แล้วนะครับทุกคนนี่ครับ กระถางนี้ผมคัด คัดมาแล้วนะครับทุกคน ด่างสวยๆเลยนะครับเป็น ไม้วางข้อเลยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนดูต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่สวยมากเลยนะครับทุกคน นี่ครับ น้องจะสวยมากเลยนะครับทุกคนตอนแรกออกมา สีของน้องจะออก ค่อนข้างที่จะเหลืองนะครับ แต่พอใบเริ่มแก่ขึ้นเหมือนใบเล็กใบแรกอย่างนี้นะครับ ใบก็จะกัดเป็นสีขาว เริ่มออกขาวเยอะ เหมือนใบที่สองออกมา เขาก็จะเหลืองนะครับทุกคน พอเหลืองปุ๊บ แล้วเขาเริ่มกัดขาวมาอีกแล้วครับ ขอบใบมีขาวแล้วครับทุกคน อันนี้เป็น นี่ใบล่าสุดก็เริ่มขาวแล้วนะครับ สวยมากครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูเต็มๆอีกทีนะครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ชื่นชอบ ที่ยังรัก บอนนาไทยของเราอยู่นะครับ ก็ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอทำจำนวนให้เยอะๆ เพื่อที่จะแบ่งพี่น้องทุกๆคนได้ทั่วถึง วันนั้นแหละครับเดี๋ยวผมจะ เอามาแบ่งให้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้จำนวนของผมมันยังน้อยอยู่นะครับผมไม่ได้ไปรับไม้จากสวนอื่นเข้ามาเลย ผมจะพัฒนาสายแม่พยัคฆ์อรุณของผมเองที่ผมหามาได้นะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นไม้ปลายไหลนะครับทุกคนแต่ไม้ปลายไหลก็ จะแตกต่างนะครับ การด่างของไม้ปลายไหลก็จะ ได้แม่นะครับทุกคนแต่ว่า พอเรา เอามาวางข้ออย่างนี้มัน ผมคิดว่ามันจะสวยกว่าต้นแม่นะครับทุกคน สวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันครับ นี่ครับทุกคน สวยมากเลยนะครับทุกคนเป็น ไม้วางข้อชุดแรกของผมเลยก็ว่าได้นะครับเป็นชุดที่ผมพัฒนาขึ้นมา ก็ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ ถาดนี้มีอยู่หกนะครับถาดนี้มีอยู่หก แล้วก็ถาดนี้ก็จะมี เป็นต้นเล็กนะครับทุกคนเป็นไซส์เล็กหน่อยนะครับดูครับ ติดด่างนะครับทุกคน เนี่ยอันนี้ก็ข้อนี้ก็อาจจะเป็นด่างฮาร์ปมานะครับ มีเหลืองเบาๆ ออกไปฮาร์ปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ติดด่างติดด่างมานะครับทุกคน แล้วก็หลอดต่อไปที่ ยังไม่กลาง เท่าที่ผมดูผมคิดว่าด่างนะครับทุกคน แล้วก็นี่ก็จะมีเชื้อด่างอยู่นะครับ เป็นไม้ ปลายไหลนะครับปลายไหลของผมมันจะแปลกจากของพี่ๆนะครับ ปลายไหลของผมมันไม่ค่อยสวย หรือว่าผมเลี้ยงน้ำครับทุกคนเพราะว่าผมเพิ่งจะยกออกมาจากน้ำนะครับพอยกออกมาจากน้ำ สีของเขาจะสวยขึ้นนะครับ สายของผมนี่มัน มันแปลกๆจากของพี่ๆเขา พอเลี้ยงน้ำใบจะหลุดเขียวไปเยอะเลยครับแม่ ดูแม่ผม ไม่มีด่างมาเลยครับ แต่ยังดีครับ นี่ครับอันนี้เป็น ปลายไหลเส้น ล่าสุดนะครับที่ผมตัดมาวางข้อนะครับทุกคนนี่ครับเป็นอันนี้เป็นชุด ชุดข้อไหลของชุดนี้นะครับเนี่ยครับต้นนี้ทุกคนดูครับ ชัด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  นี่ ใบที่หนึ่งจะออกไปหนัก ขาวนะครับ แต่ไม้วางข้อของผมไม่ติดสีชมพูนะครับ ทุกทีกระดุมของเขาจะเป็นสีชมพูเหมือนต้นแม่ตอนที่เขายังไม่หลุดด่าง แต่ตอนนี้สภาพอากาศหรือว่าการดูแลของผมยังไม่ดีนะครับ เพราะว่าผม ยุ่งๆกับเรื่องทำคาเฟ่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สวยไหมครับ ก็ถึงจะ ราคานี่ผมไม่ค่อยได้สนใจเลยนะครับช่วงนี้ ผมขอทำจำนวน ผมอยากเห็นบอนนาไทย ที่มันมีจำนวนเยอะๆแล้วอยู่รวมกันในเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่าเขาจะสวยขนาดไหนนะครับดูครับนี่ใบนี้ ใบนี้ออกมาเพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับเพิ่งกลางเลยทุกคนดูดิครับ ก็ถ้าดูลาย ก็น่าจะไปเป็นทางลายพาไรโซนะครับของผม แล้วก็นี่ก็จะมีด่างมีสามสีแล้วครับมีขาวมีเหลืองมีเขียวจากที่เขาจะมีเหลือง เหลืองอ่อนๆนะครับทุกคน เนี่ยครับ ด่างทุกต้นนะครับด่างทุกข้อ ก็เดี๋ยวเราไปเจอ เราไปดูกันเวลาที่เราเอาไปลงนาเขาจะสวยขนาดไหนนะครับทุกคนพอต้นเขาโตนะครับ เนี่ยครับทุกคนพาดูแม่หน่อยนะครับ เนี่ยครับแม่เขาก็จะมาประมาณนี้นะครับ บางคนเขาบอก แต้มมาขนาดนี้เขาบอกไม่หลุดแต่สำหรับผมผมบอกว่าหลุดนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมได้มานี่เขาด่างจัดมาก แล้วก็ ก่อนที่ผมจะมาเลี้ยงน้ำเขาก็ยังด่างอยู่เลยนะครับทุกคนพักหลังมาผมก็ปล่อยให้น้ำผมก็ไม่ได้เอาน้ำออกเลยให้น้ำมันขังอยู่ในนี้ สุดท้ายเขาก็หลุด แต่ผมก็ คิดว่าเดี๋ยวเขากลับมาครับทุกคน ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป อัปเดตไม้วางข้อของผมที่เตรียมที่จะไปลง ในทุ่งนาของผมนะครับหรือว่าคาเฟ่ที่ผมกำลัง จะสร้างขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับ ท่านไหนที่สนใจลูกหลานของแม่พยัคฆ์อรุณแปดริ้ว ไว้ ไปครอบครองหรือว่าไป เลี้ยงดูเพื่อความสวยงามนะครับสำหรับคนที่ชอบบอนนาไทย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ พอลูกหลานชุดนี้ออกมา ผมจะมาเปิดแบ่งในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ ไม่ต้องราคาสูงมากนะครับ ยังไงทุกคนได้แน่นอนครับผมถ้าผมเอาไปลงในนาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า ลูกหลานของเขาจะสวยกันขนาดไหน ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับรอยังสองมือเร็ว ไหนต้นบอนหนูรอ อ๋อสวยสวยสวยอย่าทำลูกเดี๋ยวหักครับ ตัวแสบ